Thursday วันอะไรวะ
พฤหัส
เออพฤหัส น่าจะถึงยะลาวันศุกร์
เอ้ยวันพุธนะ Thursday วันพุธ
บ้า Wednesday ไม่ใช่เหรอวันพุธ
วันพุธเหรอวันเนี้ย
Monday Tuesday Wednesday Thursday เออ วันพฤหัส <laughs>
มาถึงนี่วันพฤหัส ต้องมาแถวแถวนี้เลย เดี๋ยว ต้องหาจาระบีรถก่อนจะได้ service ป้ายใหญ่ๆ
ขับจนคุ้มแล้ว
อืม
<laughs> สเวตเตอร์
พุธได้หลับ
ฮะ ฮะ
ได้สี่
ฮะ ฮะ โชค อย่าไปทำเขา
โอ้ยมันนี่อยู่นี่
มันนี่อยากรู้ มันนี่อยากรู้ ใครวะ <laughs> อยากรู้
นี่อย่าไปยุ่งกับเขานี่นะ
<laughs>
ป้าข้างบ้านเหรอ
ขู่ ขู่ช่ำ โอ้โห ด้อนจริงนะ ด้อนจริงนะเติ้ลนะ
เราที่เดินมาออกแล้วไปอยู่แล้วแหละ
ลูกค้ามาต่อกันนะคะ สวัสดีลูกค้าที่ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเพจสำรองนะ เพจหลักผู้ติดตาม สามหมื่นแปดพัน นะคะ ฮะ สเวตเตอร์คอกลมผู้ชาย อ่ะ พรีวิวเลยนะคะ ว้าว นี่เป็นไงยกล้อด้วยเป็นไง ยกล้อด้วยเป็นไง สุดยอดไปเลย สเวตเตอร์คอกลมผู้ชายนะคะ ตัวนี้มีผู้หญิงติดมาบ้างนะคะ แต่ว่าโรงงานเขาแจ้งมาว่าผู้ชายนะ มันไม่มีล้วนหรอกลูกค้า ปกติตัวอื่นๆที่แพงกว่านี้ก็จะเป็นปนเหมือนกันนะ มันก็จะมีแบบ มีแบบผู้หญิงติดมาบ้างเหมือนกันนะคะ ตัวนี้งานสะอาดมากนะคะ ลูกค้าจ๋า สีสันเยอะนะคะ งานสะอาดสีสันเยอะ คอไม่ย้วยนะคะ ผ้าไม่เฟดไม่ช้ำนะคะ เป็นป้ายที่แบบ งานสะอาดมากๆนะคะ ตัวนี้งานเขาสะอาดมากนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใส่เครื่องแล้วก็รีดขายได้เลยนะคะ ผ้าเขาจะแบบ ปกติถ้าราคาต่ำกว่า ห้าพัน เนี่ยน้องจะแบบน้องจะเป็นอารมณ์แบบผ้าแบบสีเฟดอะไรแบบเนี้ย
ยูนิโคล
ผ้าช้ำๆนะคะ แต่อันเนี้ยผ้าสะอาดมากจริงๆ สะอาดจริงๆนะคะ สะอาดจริงๆ
การ์ตูน
สะอาดมาก ราคาก็น่ารักนะคะ ไม่ถึงห้าใบเทา อ่ะพรีวิวไปก่อนนะคะ สีขาวก็สะอาด อาจจะมีเหลืองบ้างเล็กๆน้อยๆจากการจากกระสอบนะลูกค้า เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เพราะว่าสีขาวน้องก็จะแบบ จะเปื้อนง่ายนะคะ
ยูนิโค
นี่ยูนิโคค่ะ รถเพิ่งวิ่งเมื่อวานเองจ้า
ยูนิโค นี่น่าจะลิขสิทธิ์อนิเมะ
เขาอาจจะแบบยับแต่นะ เพราะว่าโดนอัดก้อนมานะคะ <coughs> งานสะอาดมาก ตัวนี้ฮูดเขาก็สวยนะ แต่ฮูดเขาไม่มีให้เลยนะคะ ในกล้องมันจะดู drop ไปสีหนึ่งนะ แต่ว่าของจริง ใหม่กว่า ฮูดเขาสวยมากเลยป้ายเนี้ยบอกเลย แต่ไม่มีของให้ประเด็น ประเด็นคือไม่มีของให้ลูกค้าตอนนี้เราจัดโปรอยู่นะตัวนี้นะคะ
แซว
จาก ห้าพันเก้าร้อย เหลือ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ถูกมาก เอ็น วาย นี่ สวยๆเลยนะคะ ผ้าใหม่นะลูกค้า ก็อาจจะมีเปื้อนแบบจากกระสอบบ้างเล็กน้อยนะคะ ซักออก
เสียดาย
สเวตเตอร์เนี่ยมันมันเปื้อนง่ายนะ เป็นคอกลมล้วนนะคะ กระสอบฮูดเขาเสียดายมากเลยอะไม่มีขาย ของเขาสวยมากเลยกระสอบฮูด ของเขาสวยมากเลยอะกระสอบฮูดอะ นี่สีพื้นก็สวยนะคะ ป้ายฟู้ดก็มา กระสอบญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้นะลูกค้าจะไม่ได้แบบลายการ์ตูนหวือหวา เหมือนงานแบบ เหมือนงานจีนงานเวียดอะไรแบบนี้นะคะ นี่สวยมากเลยนี่ ขอลองหน่อยนะคะ ลูกค้าตัวนี้มีพร้อมส่ง สองลูกปะ สองลูกสุดท้ายนะคะ ไม่มีเข้าแล้วนะคะ ลูกค้าปีนี้ ตัวนี้เหลือสองลูกสุดท้ายนะคะ ใครจะเอารีบเลยนะคะ จาก ห้าพันเก้าร้อย เหลือ สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ ใครจะเอายกก้อนไปลุ้นเองนะคะ เหลือสองลูกสุดท้ายไม่มีเข้าแล้วนะลูกค้า เจอกันปีหน้านะคะ เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ปีนี้โรงงานไม่มีของให้แล้วนะ ตอนนี้มีอะไรก็ต้องเอาไปขายก่อนอะตอนเนี้ย นี่ จี ยู ค่ะ ว้าย เบ็ตตี้บูฟค่ะ สวยมาก อุ้ยสวยจังเลย เบ็ตตี้ เปื้อนกระสอบนิดนึง เอาไปซักนะคะ เหลือสองลูกสุดท้ายนะ ก้อนยกก้อน นี่ สวยมาก จาก ห้าพันเก้าร้อย เหลือ สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ
จี ยู
อ่า Uniqlo ค่ะ รีวิวส่งฟรีให้นะคะ ใครจะเอายกก้อน เหลือสองก้อนสุดท้ายไม่มีแล้วนะ ปีนี้ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลย อ่ะ Uniqlo ค่ะ Uniqlo เขาก็ฉ่ำนะ นี่ Uniqlo Hollister ถ้าไปซักรีดอาจจะสวยเลยนะ ตัวนี้ไม่มี half zip นะลูกค้า อุ้ยสวยจังอันนี้ น้องไม่มี half zip ปนนะคะ น้องเป็นคอกลมนะ ไม่มี half zip นะ สวย ถ้าใครอยากได้ไปลุ้นเองก็ทักได้เลยนะคะ เหลือสองลูกสุดท้ายอา Uniqlo ค่ะ เหลือสองลูกสุดท้ายนะคะ โปรจาก ห้าเก้าเหลือสี่พันเจ็ดสวยมากเลย อู้เกรซค่ะ อุ้ยสวยจังเกรซ นี่ ตัวเบอเริ่มเลยเกรซ
คอนเวิร์ต
เออ Converse ก็มา สวยมาก ผ้าใหม่มากลูกค้า นี่ โรงงานนี้ผ้าใหม่มากจริง บอกเลย Uniqlo ค่ะ ไม่มีขายที่อื่นนะ มีที่เราที่เดียวโรงงานนี้ แต่โรงงานอะไรขออนุญาต ยังไม่แจ้งนะคะ สวยมากผ้าไหมเขาใหม่ ผ้าเขาใหม่ทุกรหัสเลย ตั้งแต่เปิดรีวิวมายังไม่เจองานที่แบบเปื้อนเยอะเลยนะคะ
ยูนิโค
อืม Uniqlo ฉ่ำนะคะ ทอมมี่อืมแบรนด์ฉ่ำค่ะ เนี่ย น้องก็จะยับนิดนึงนะลูกค้านี้ผู้ชายนะคะ น้องก็จะดูยับนิดนึงนะ ไม่ขึ้นกล้อง เท่าไหร่ เหลือสองลูกสุดท้าย ผู้จริงก็จะหมดละสามลูกปะเอาไม่ใช่ข้างหลังมี ฮูดหญิงโปรอยู่จาก สามพันเก้า เหลือ สองพันเก้า นะคะ ถูกมากบอกเลยจริงๆ ฮูดหญิงก็สะอาด แต่ฮูดหญิงเขาจะไม่ได้หนาเท่าผู้ชายนะ ฮูดหญิงเขาจะเน้นเป็นอารมณ์แบบแฟชั่นนะคะ Uniqlo ค่ะ เดี๋ยวจะไปขายงานตัวอื่นๆบ้างแล้ว ไม่ได้ขายงานปกติเลย โอ้รีวายค่ะ ว้าว สวยมาก แบรนด์ฉ่ำบอกแล้ว เสื้อยงเสื้อยืดอะไรก็มีนะลูกค้า ชุดนอนซาตินก็ยังไม่ได้เปิดเลย น่าจะคงจะได้เปิดปีหน้าเลย ขอขายงานหนาวให้หมดก่อนนะ มีหลายตัวเลยที่ยังไม่ได้พรีวิว เดทชีฟองก็มี อุ้ยสวยจังเลยอะกระสอบเนี้ย Converse ค่ะ เดทชีฟองก็มีนะลูกค้า ว้ายการ์ตูน สวยมาก อืม ดึงให้เละเลยเอา ฟิกเปล่า เอเลี่ยนเหรอ อุ้ยสวยจังเลย สวยมากเลยลูกค้า นี่ สวยมาก ขอลองหน่อยนะคะ สี่พันเจ็ด นะคะ ลูกค้าจาก ห้าเก้า รีวิวส่งฟรีนะคะ เอาได้เอานะคะ ไม่ใช่งานเกรด บี นะลูกค้า งานเขาสะอาดผ้าไม่ช้ำ งานเกรดเกรด บี เนี่ยจะสภาพไม่เหมือนกันนะคะ สภาพจะไม่ใหม่ขนาดนี้นะคะ เกรด บี สภาพจะไม่ใหม่ขนาดนี้นะลูกค้า เกรด บี เขาจะแบบคอย้วยๆ สีเฟดๆ อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่เนี้ยงานสะอาด น้องอาจจะมีแบบเปื้อนกระสอบบ้างนะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ อาจจะมีแบบเปื้อนกระสอบบ้างนะลูกค้า แต่ไม่ได้แบบผ้าช้ำนะเนี่ย งานสีพื้นก็ใหม่
โค
งานสีพื้นก็ใหม่ลูกค้า นี่ สวยมากเลย สไตล์วัยรุ่นฉ่ำ Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo อีกแล้วว่าทุกคน Uniqlo ฉ่ำจ้า คุณแม่ เอาได้เอานะจะหมดแล้ว ปีนี้ไม่มีเข้าแล้วนะ
ยู
สวยมากเลย ว้าว แบรนด์อะไรอ่ะ สวยจัง
ยู
ดูดิลูกค้าผ้าสีขาวเขาสะอาดมาก เฮ้ย ซิมสันหรือเปล่า
พี่นัท
ผ้าสีขาวเขาสะอาดมาก เดี๋ยวจะมีของป้ายลิงเข้ามานะ แต่ป้ายลิงเขาแพงกว่านี้นะลูกค้า ใครอยากได้ป้ายดิง ป้ายลิงรอเลยนะ นี่ ป้ายลิงแพงกว่านี้นะ ว้าว สวยจัง อันนี้อารมณ์แบบอะไรนะ ฮิปฮอป ฮิปฮอป ฮิปฮอป
อืม
ขาวมาก สวยจัง I am อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
อ๋อนี่ไงก็พ่นสีสเปรย์
สวยจัง อ๋อพวกพ่นกำแพงใช่ไหม
ไอแอม อ่า
สวยนะเนี่ย เอาดีๆ
กราฟิก
แม่ สี่พันเจ็ดส่งฟรี โอ้โห สะอาดมากเลยอะ ไม่มีเข้าแล้วนะ ดูสีขาวดิ โอ้โห สีขาวใหม่มาก ผ้าไม่ย้วยเลย จริง
นี่
เออ ซี เค ก็มาจ้า เป็นไง บอกแล้วว่าสวย งานเขาดี ตำได้ตำ ไม่มีแล้วนะ
จริง
ปีหน้าก็ไม่รู้ว่ามีให้ให้ไหม อ่า การ์ตูนก็มาฉ่ำอยู่นะ นี่การ์ตูนอีกแล้ว Uniqlo ก็มาหลายตัวอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้มี half zip นะลูกค้า อาจจะมีคอวีติดมาบ้างเล็กน้อยนะ ตัวนี้ไม่ได้มี เอ่อ half zip ถ้าใครไม่ชอบ half zip นะ เอาไปแขวนราวขายได้เลย
ซียู
ราคาถูกมาก สี่พันเจ็ด ส่งฟรีนะคะ รีวิว ก้อนใหม่เหลือสองลูก สุดท้าย อิง
ซียู
สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด ไม่มีเข้าอีกแล้ว ไม่มีเข้าอีกแล้วนะแม่อา Uniqlo อีกค่ะ ไม่มีเข้าอีกแล้วนะแม่ ใครจะเอาก็รีบเอานะแม่นะ สวยมากเลย สกรีนยังเต็มเต็มอยู่เลยอะ น้ำสองก็ขายได้ลูกค้าห้าสิบแปดสิบได้เพราะว่าสะอาด อู้การ์ตูนญี่ปุ่นก็มาจ้า สวย Uniqlo ดูไม่หมดนะ Uniqlo ก็เยอะอยู่ ลูกค้าผ้าเขาใหม่มากนะ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า โปโลหรือเปล่า
ประตู
โอ้โหการ์ตูนสวยมากเลย ดูสีขาวดิ โอ้โหสะอาดมากเลย โอ้โห ดูสกรีนก่อนอะ อุ้ยสวยว่ะ อะดูสกรีนก่อนค่ะ สกรีนฉ่ำนะคะ ไม่มีแตกมีร้าวนะคะ เหลือสองลูกสุดท้ายนะคะ ก้อนใหม่ ใครจะสั่งไปขายก็ทักได้เลยนะคะ สี่พันเจ็ด เหมาสองลูกให้สี่พันห้าไปเลย เออ โคตรจะเลิศ โอเอลก็มาจ้า หมดแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าจ้า
ยูนิโค
งานญี่ปุ่นนะ งานญี่ปุ่นก็จะออกประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาเปิดป้ายลิงให้ดูแต่ไม่รู้ว่าได้เปิดไหมนะ เพราะว่าของมาแค่สองลูก อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สวยจัง อันนี้สวยมากเลย อู้การ์ตูนอีกแล้วนะซานต้าเปล่า น้องหมี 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 สกรีนเต็มมากเลยอะตัวที่เป็นสกรีนการ์ตูนอะ ฮาร์ดร็อกปะ ไม่ใช่ โอเคนะคะ ลูกค้าประมาณนี้ กระสอบรีวิวส่งฟรีนะ สีขาวใหม่มากเลย ปิดแล้ว